โอ้
ผู้ใดถือกับผู้นั้นแล้ว
เออ เพิ่งได้ครับเป็นไงครับภูมิใจไหมครับ
ดีใจหลาย
ดีใจหลาย <laughs> ของแพงโอ้ยโลต้องพันสองพุ่นเนาะ
อืม เนื้ออยู่
พอได้ต้มอยู่ มันเร่งเอามันไม่มีเวลาถ่ายคลิปแล้ว
เมื่อยแดดเนี่ย
เออ เอา ถ่าย นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปหาปลากินข้าวกัน นะครับกับทีมงานเรือพิบูล นะครับมาอีกแล้วนะครับ ไปกันเลยครับไปสนุกกันเลย โอ้
ผู้ใดถือกับผู้นั้นแล้ว
เออ เพิ่งได้ครับเป็นไงครับภูมิใจไหมครับ
ดีใจหลาย
ดีใจหลาย <laughs> ของแพงโอ้ยโลต้องพันสองพุ่นเนาะ
กลับไปนี่ที่ไปเฮ็ดปลาดิบ
เฮ้ย
เฮ้ยรถพอดี
เอ้ยหลุดพอดีโอ้ย อุ้ย
เกือบบ่ได้ดิบ
อย่าหันหัวออกเด้
นี่ เกือบบ่ได้ดิบตัวนี้
เออ เอานี่ปล่อยปล่อยเพิ่นซะนี่เฮาได้ตัวใหญ่เอาตัวนั้นล่ะ ปล่อยลงไป
ไป
เออนั่นล่ะ
มาเด้อ
เอามันมา บัด เออ ขึ้นมาเบิ้งขึ้นมาเบิ้ง
ปวดว่าวะ
เออเฮ้ยว้ายบ่ได้บ่ได้บ่ได้อันตรายครับ อันตรายเด้
หมูยอด
เอาคีมจับคีมจับ ฉลองคีมไม้ดูคีมไม้อ่ะคีมไม้นี่นี่สองตัวนี่ อันตรายนะครับไอ้ยักษ์หัวโขน
เขากินแบบนี้เลย
แท่งแท่งเข้าไปเลิกๆเลยนะ อะไรอะไรเอาคีมสองอันไหมโอ้ยเสียว
เขากินแบบนี้
โอ้ยหนอ ถือจักถือจักบาทเบิ่งเด้
เดี๋ยวจบ
ฮะ
เรื่องเรื่องใหญ่เลย
เออถือจักบาทนี่เจ้าสิจำบ่ลืมเลยแหละนะนายเจ้าอ่ะ ตับเข้าไปหั่นน่ะ
เออ
โอ้ย เสียวเสียว
เป็นยังอยู่ใจฟังอยู่ครับ
ใกล้ฟังอะสร้างปวดเจ้าผู้เดียวเด้ เอาไม้ครับเอาไม้อันตรายนะครับปลาชนิดนี้นะครับ ใช้ครีมสองตัวจะปลอดภัยที่สุดเนาะ เก๋าหิน
อย่าไปลอกเลียนแบบ
ฮัลโหลครับ
เออหามลอกเลียนแบบเลย
ของใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นอย่าหาทำนะครับ <laughs> อันตรายอันตราย
โอ้โทษทีพอดีผมออกมาตกปลาอยู่กลางทะเลเลยของ
อ่ะเรือกำลังออกหากินเนาะ
ครับ
นะครับ บรรยากาศ ตกปลายามเย็นครับ เนาะ แวะออกมาหากับข้าวกันครับผมนะครับ หาชายฝั่งนี่แหละชายร่องนะครับ หาปลาเก๋า
ครับแล้วมีมีค่าส่งไหมครับ มีอยู่พี่ เท่าไหร่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโอนเงินไปให้รปภ ไปเร็ว
โอ้ย สวยนะ อู้ว้าย
ได้จริงๆด้วย
โอ้ยใช้ครีม มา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 เดี๋ยวปลดเองเดี๋ยวปลดเองเอาขึ้นมาขึ้นมา
นิดเดียว
เออ
ระวังหลุดนะ
อะไรเอาอยู่บ่ ลองอยู่บ่ ว่าหันอยากหู้ว่าแม่นบ่ว่ามันตัวหน่อยหนึ่ง เอาหนาเราจับ อันตรายนะครับ อ่า เตือนนะครับเออนะครับ
ติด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 
นะครับ
หลุดละ หลุดละหลุดละ
นะครับ ปลาไอ้ยักษ์หัวโขนนะครับอันตรายนะครับ อ่าอย่าไปยุ่งกับมัน ขึ้นมาเราต้องใช้ครีมปลดปล่อยอย่างเดียว ทำด้วยละละมุนละละอะไรวะเขาว่าอะไรวะ ละมุนละไม <laughs> ด้วยความทะนุถนอมละมุนละไมอะไรอะ เป็นว่าว่า นะครับ
แก้ไอ้เก่าใช่ไหม
อืม ช่างมันเถอะอันนั้นน่ะ ช่างมันอันนี้เอามาใส่เลย แกดูปลาเก๋าเราจะได้เยอะป่ะ
เดี๋ยวสำคัญ
อืม ได้อยู่ เดี๋ยว ได้เก็บปลาเก๋า อืม
เมียอยู่
ได้อยู่
เมียอยู่
ไหน
เมียอยู่
เมียแล้วน่ะมันเฒ่าไปหนาดิเฮา เบิดมือนอนตากแดดเบิดมือกะ
นี่ของใหญ่อยู่พี่
อืมบื้อ ไอ้ตัวนี้สิไปทอดให้แมว
ทอดดีๆแล้วโยนให้แมว
<laughs> อะไร อืม ได้อยู่
นี่ของแท้
ถึงฝั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตกปลาช่วงเย็น มาดูปลา มีเวลาถ่าย
กำลังแยกทางอยู่
สวัสดีครับอาซอสวัสดีครับ
เกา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 
โอ้ได้อยู่ ได้อยู่ไปเอาปลากันตอนไหนนี่ ฮะ
ทุ่มนี่เนี่ย
ฮะ
ทุ่มเลย
<laughs> ว่าบ่ได้ปลาบ่ได้ปลาเขาไปเอาปลาตอนไหนวะ อืมเอาเอาเอา ได้อยู่นี่เนาะ โอ้ยเอาคักเอาแน่หอดสามตะกร้าผลบาทนี่เอา ปวดโป้ย อืม โอ้ยไปเอาปลากันตอนใดนี่ เก๋าเก๋า โอ้ ไม่ได้ค่อยมีเวลาถ่ายครับเนาะ อืม พอได้ต้มอยู่ อืมเนาะ ขอเวลา ที่นี่ก่อน ตกปลาช่วงเย็นครับ อืม นะครับผลงานเรานะครับอืม ตกปลาช่วงเย็น โอ้ยเอาโพดเอาโพดเนาะ
คักวันแล้ว
อ๋อ ปลามกินตอนเมื่อกินจนไม่มีเวลาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง
ร้อยร้อย
จับร้อย
มาหน่อยคนเมีย
<laughs> มาเล่งเอาบ่วะน่ะ
นี่
<laughs> มาเล่งเอาไม่มีเวลาถ่ายคลิปแล้ว
เมื่อยแดดเนี่ย
เออ เอา ถ่ายให้พี่ให้น้องพอได้เบิ่งมวนๆน้ำกัน นะครับ หนึ่งสอง แท็บนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามนำไปเด้อพี่น้องพอได้มวน มวนมวนทีมงานหัวหน้าวิทูลครับ มาย่ามใดก็สามตะกร้า อาทิสามบ่เต็มเนาะมื้อนี้เขาคนหน่อยเนาะ
มาหน่อยมาสอง
เออเขาคนหน่อยทุกเทื่อก็สิมาสี่ครับนี่ตกกันซะนี่แหละครับ อันนี้ก็ลูกชายมาซอย นะ พอได้ต้มพอได้ป่น พอได้ต้นเหรอ พอได้ใส่แว่นไว้ตา
นี่นี่นี่
ใส่ตัวไหนสิไปทอดให้แมว
แน่ทอดดีๆแล้วโยนให้แมวนี่แม่ แน่แน่แน่
ว่า โอ้ยนะครับเอา ตอนนี้แหละครับพี่น้องพอกันไหมในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย จบคลิปนะครับติดรอติดตามช่วงหน้าครับว่าสิผู้ใดสีมาเนาะครับ พอกันไหมเด้อพี่น้อง
มาเปิดฤดูกาลกัน
เออ
ผมสิเข้าแล้ว
เออเพิ่นสิอดได้บ่ล่ะเพิ่นสิบ่จอบร้อยมาอีกบ่จัก เออว่านั่นก็บอกว่าไอ้เด้ว่าตุลาจังสิมาเด้
มันก็มี
เออว่ารอเปิดฤดูกาลสุดท้ายก็ลอยมาคือเก่า เอา พอได้กินครับ